ตาคลอสนธีมาแล้ว มาเป่าซานตาคลอสกันครับ ฟึ่ม นี่เดี๋ยวนธีจะเป่าซานตาคลอสนะครับผม ซานตาคลอสซื้อมาตั้งแต่ปีใหม่นะครับผม นธียังไม่ให้เป่าเลยนะครับวันนี้ก็ วันที่16แล้ว นธีให้เป่าแล้วนะครับ16 มกราคมครับเป่าซานตาคลอสกัน เดี๋ยวพ่อเป็นคนเป่าเองนะครับ จะไหวไหม ปอดพ่อจะพังแล้วเปล่าเนี่ย อะไรที่จับไว้ จับหัวไว้ อ้าวทำไมพองแค่ตรงนี้ ตรงหัวมันไม่มีไฟอะลูก ตรงหัวมันไม่มีไฟ
ครับ
ครับ
ครับ ครับ
ครับลูก นี่หัวเริ่มโตแล้ว เห็นไหม หัวเริ่มโตแล้ว นี่หัวเริ่มใหญ่แล้ว
ครับ ครับ ไปกุดบาน
ตรงไหนนะครับ
รถไปตุดบาน ไป
เหรอ
ไปตุดบ้านไป
เหรอไปเลยเหรอ
ไปตัวนู่น
นี่เริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะครับ ซานตาคลอสนธีอุ้ยหน้าเหมือนกันเลยอะ
ครับ
ครับ เนี่ยเอ้ยขามันทำไมไม่ออกมา ตรงนี้ก็ยังไม่ออกมาเลย เริ่มแล้วเริ่มออกมาแล้ว นี่เริ่มใหญ่แล้วลูก เริ่มใหญ่แล้วครับนี่เริ่มใหญ่ตัวเท่านาทีแล้ว ดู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  ไปนะ แป๊บนึงโอ้ยใหญ่แล้วใหญ่แล้วใหญ่แล้ว เดี๋ยวนธีเอายางก่อนนะเอายางมามัดก่อน แป๊บนึงนะครับ ต้องใช้ยางมัดหรือเปล่าพ่อไม่รู้เลย เดี๋ยวรอก่อนเนาะไม่ต้องใช้ยางมัด
ใจ
เอาก่อนเอาก่อน เฮ้ยไม่ต้องใช้ยางมัด เสร็จแล้วนี่ไง เสร็จแล้วครับ ซานตาคลอสน้องนธีเย้ นธีกอดไว้ เดี๋ยวพ่อจะถ่ายรูปนะครับ นี่ได้แล้วนะครับซานตาคลอสนธีครับนี่ ซานตาคลอสวันนี้มันเลย มันคริสต์มาสไปแล้วนะครับลูก นี่สวยมากเลยครับ <laughs> ซานตาคลอสนธีทำไงดีทีเนี้ยซานตาคลอสเอาไว้ตรงไหนดีอะ
ก็จะดอยหมดก็
ฮะ เอาไว้ตรงไหนดี
เอา ไว้
เอาไว้ตรงไหนดี ฮะ ให้ซานตาคลอสอยู่ตรงไหนของบ้านดี ฮะ ให้มันอยู่ตรงไหนดี เอาลงมาดิเอาลงมาดิ เอาลงมา เดินลงมา แล้วเอาซานตาคลอสไว้ตรงไหนดี เอาซานตาคลอสไปขี่รถไป นธีเอาซานตาคลอสไปขี่รถไป ฮะเอาฉี่ซะละ <laughs> นธีเอาซานตาคลอสขึ้นรถนะครับ นธีจะขี่ จะพาซานตาคลอสไปไหนครับ พาซานตาคลอสไปไหน ไปไหนครับ เอา ซานตาคลอสนอนซะละ ว้า นธีพาซานตาคลอสมานอนน่ะ ว้าซานตาคลอสนอนซะละอุ้ยซานตาคลอสโดนลมพัด <laughs> ซานตาคลอสฮะ
แล้วก็ตัวแล้ว
เหรอโอ้ซานตาคลอสโดนลมพัดเนาะ อันนี้ขี่รถไปไหนครับ โอ้ขี่รถไปเที่ยวแล้วซานตาคลอสยังนอนอยู่เลย ซานตาคลอสอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ ซานตาคลอสอยู่ตรงนี้รอนธีนะไม่ต้องไปไหนนะ ห้ามลอยไปไหนนะซานตาคลอส ว่า นธีขี่ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยนธีหยิบอะไรมา หยิบอะไรมา หยิบอะไรมาให้ซานตาคลอสหรือเปล่า เฮ้ยซานตาคลอสลอยแล้ว โอ้ยนธีขว้างใส่ซานตาคลอส เอาอะไรขว้างใส่ซานตาคลอสอ่ะ เออซานตาคลอสตัวใหญ่กว่านธีอีกอะ ฮะ ใช่ซานตาคลอสตัวใหญ่กว่า ให้พ่ออุ้มเหรอ ว้าซานตาคลอส นธีให้พ่ออุ้มมาแล้วซานตาคลอสจะอยู่กับพ่อหรือเปล่า โอ้โหซานตาคลอสตัวกลมบ้องเลยอ่ะ อันนี้พลังลมพ่อทั้งนั้นเลยนะลูกรู้ไหม อ่ะซานตาคลอสซ้อนท้ายนธี โอเคถอยหลังนธีพาซานตาคลอสไปแล้วครับมา <laughs> ซานตาคลอสหัวทิ่มแล้วโอ้ยซานตาคลอสลอยไปแล้วครับ <laughs> ซานตาคลอสลอยไปแล้ว นธีขี่รถไปแล้วครับ ลงรถแล้วไปไหน เอาหยิบอะไรไม่รู้หยิบอะไรไม่รู้โอ้ยทิ้งไปแล้ว หยิบอีกแล้วครับ หยิบเสร็จแล้วก็ขึ้นรถอ้าวขึ้นรถไปไหนทีนี้ อ้าวติดตามติดตามครับ เอานธีจะไปไหนคราวนี้ มาหาซานตาคลอสอีกแล้ว ขว้างไปแล้วครับขว้างอะไรก็ไม่รู้ครับ ขว้างอะไรก็ไม่รู้ครับ เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปอีกแล้วครับ ไปตรงของเล่นครับเอาแล้วครับ ไปแล้วไปจอดครับ จอดแล้วลงรถลงรถแล้วจะไปไหนครับเอาแล้วครับมาหาซานตาคลอสแล้วครับ อุ้มซานตาคลอสแล้วไปไหนครับ อุ้มซานตาคลอสไปไหนครับ อุ้ยฟังท้องมันเหรอ ซานตาคลอสท้องผูกหรือเปล่า เหมือนนธีอ่ะนธียังไม่ได้อึเลยอ่ะ อุ้ย นธีไม่อึนธีจะท้องป่องเหมือนซานตาคลอสนี้หรือเปล่าเนี่ย นธีต้องอึหรือเปล่า เฮ้ยซานตาคลอสปลิวไปแล้ว <laughs> ซานตาคลอสปลิวไปแล้วโอ้ย เฮ้ยซานตาคลอสปลิวอีกแล้ว เฮ้ย ซานตาคลอสปลิวอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยซานตาคลอสไหลไปแล้ว เหรอ ใช่ซานตาคลอสนธี นธีเรามาทำมุมซานตาคลอสกันไหม ให้มันอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงมุมเนี้ย ตรงรถเนี้ย เอาซานตาคลอสมายืนตรงรถสิ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ก็ยืนตรงรถแล้วก็เอาลูกโป่งมาประดับไงให้มันสวยๆงามอ่ะ ได้ป่ะ มุมตรงรถเนี่ย
ไม่ได้
ของเล่นนธีเนี่ย
ไม่ได้เอาไว้
เอา <laughs> เอาซานตาคลอสไป ซานตาคลอสไปสอดข้างในเหรอ โอ้ my god ซานตาคลอสเก็บไปแล้วครับ อุ้ย ออกมาอีกแล้ว โอ้ ซานตาคลอสนี่ <laughs> ออกมาอีกแล้ว โอ้ย ซานตาคลอสนี่มันจะอยู่ถึงปีหน้าไหมเนาะ ถ้าอยู่ถึงปีหน้าแล้วเราก็เอามาประดับหน้าบ้านกันเนาะ โอเคไหม
ที่ได้แบบว่าหมดบ้าน
เปิดหน้าบ้านแล้วไว้ตรงไหนเอ้า
หมดบ้านได้ตอนนี้
โอเค พอเปิดหน้าบ้านแล้ว เอาไว้ตรงนี้ไม่ได้ ถ้าไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันจะปลิวไปแล้วรถเหยียบแบนเลย ไป เอาเข้าบ้านลูก เดี๋ยวรถเหยียบแบนเลย โอเค แล้วเราจะเก็บไว้ตรงไหนดี
ถือว่าจะมี
ไว้ตรงนี้เนาะ โอเค เราเก็บไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวปีหน้าเราเป่าใหม่ ถ้ายังอยู่เนาะ
มาเป่า
ไม่เป่า ทำไมถึงไม่เป่าครับ
เป่า
<laughs> เป่า <laughs> โอเค คลิปนี้น้องนธีก็มีแค่นี้นะครับ เป่าซานตาคลอสให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับ เดี๋ยวคลิปหน้านธีจะไปไหนทำอะไรอีก ติดตามน้องนธี family ด้วยนะครับ ขอบคุณครับนธี ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บหน่อย
ไป
<laughs> ขอบคุณครับ